อะไรครับ
อันนี้คือสมองสมองถูกไหมแล้วนี่คือ spinal cord brainstem ถ้ากูตัดแบบเนี้ย transverse section อ่ะคือตัดขวางปากปากปากก็จะตัดได้ด้านหน้าคือ cranial ของสมองกับ caudal มาดู cranial กันจะได้ 2 ชิ้นนี้สองชิ้นนี้ต่างยังไง อันนี้เขาแค่ย้อมสีให้เห็นส่วนของไฟเบอร์กับนิวเคลียสชัดๆแค่นั้นเอง
อืมไฟเบอร์
เออ
ไฟเบอร์คือสีขาว
ไฟเบอร์คือสีขาวก็คือ white matter ไง
White matter
gray ก็คือส่วนที่มี neuron มีนิวเคลียสอยู่อะ
ครับผม
อ่ะ มาดูสีฟ้าเนี่ย คือไม่มือสั่นวะ corpus callosum ถูกไหมเป็น commissure fiber
อืม
ที่อยู่ข้างใต้มันคือ lateral ventricle
อืม อืม
lateral ventricle จะเป็น ventricle ที่อยู่ของ cerebral cortex อ่ะ
อืม
เออ แล้วนิวเคลียสที่อยู่ด้านในอ่ะ คืออยู่ติดกับ lateral ventricle จะเรียกว่า caudate nucleus
Caudate nucleus
อืม
caudate nucleus ถ้าอยู่ด้านนอก ตรงนี้เรียกว่า lentiform nucleus
Lentiform nucleus
ถูกคั่นสองอันนี้ถูกคั่นโดย internal capsule
Internal capsule ครับผม
internal capsule เป็นไฟเบอร์ที่อยู่กันหนาแน่นอ่ะ ดูตามรูปเห็นไหมไฟเบอร์เนี่ย
อันนี้ใช่ป่ะ
อันนี้ก็เป็น caudate ถูกไหม
internal Caudate nucleus
caudate lentiform
lentiform
internal capsule และไอหาเนี่ยก็คือ lateral ventricle
Yes โอเค แต่ไอ lentiform อันนี้ต้องแบ่งไอสองตัวนี้ด้วยใช่ไหมไม่แบ่งแต่อันนี้ไม่แบ่งโอเคครับผม
ไปแบ่งกับไผ่อันนี้ไม่ชัด ใช่ โอเค แล้ว internal capsule อ่ะ มันจะแตกกิ่งก้านสาขาเรียกว่า corona radiata ไปอยู่ตาม gyrus ของ cerebral cortex อ่ะโอเคปะมีเพื่อนถามอีก อ้าว แล้ว internal capsule มันขอบเขตตรงไหน เขาก็ไม่รู้จริงๆ คือถ้าเกิดอาจารย์เขาถามเขาคงไม่จิ้มตรงกลางอ่ะ จิ้มตรงกลางกูจะรู้ไหมอ่ะ เขาต้องจิ้มตรงนี้ ถ้าอยู่ด้านในก็เป็น internal capsule ถูกไหม ถ้ามาจิ้มด้านนอกๆอย่างเงี้ย หมุดสีเขียวก็จะเป็น corona radiata โอเคปะอ่ะ เพราะฉะนั้นส่วน cranial นะ caudate nucleus ชัด lentiform ก็เห็น อ่ะ ต่อไปภาพสมองเปื่อยแล้ว อ่ะ ถ้าตัดทาง caudal จะเห็นอะไร limbic lobe ทางด้าน caudal อ่ะ มี hippocampal ใช่ไหม แสดงว่ามีอะไรอาศัยอยู่
ฮิปโปแคมปัส
ฮิปโปแคมปัส อ่ะ
เอาก็กับพัดมีสองชื่อ
อันไหนเอ่ยให้ทายว่าฮิปโปแคมปัสคืออันไหน
กลมกลาง
ดำ
กลม
ไอ้ดำ
ส่วนท้ายไงส่วนท้ายที่ติดกับแคมปัสอ่ะ
อันไหนเอ่ย อันนี้ใช่ไหมใครว่านี้
อันนี้ <laughs> กูว่า
ใครว่านี้
ไม่รู้
ไม่ใช่ทั้งสองอันนะครับ
ไม่รู้
ไม่ใช่ในสองอัน
อันนี้ว่ะ เพราะว่าฮิปโปแคมปัสมันต้องเขาบอกลักษณะเหมือนนก
ได้
ถ้าดูอย่างนี้นะ เหมือนนก แต่ถ้าเกิดซูมปุ๊บมันจะเหมือนม้าน้ำเหี้ยอะไรไม่รู้
มาน้ำ
เออว่ามันเป็นอย่างนี้แหละ มันเป็นเม็ดเม็ดอ่ะ มันเป็นเม็ดเม็ดเอออ่ะ ตัวนี้เป็นตัว identify ว่านี่คือ caudal นะ
อืม
อ่ะ พอเจอ caudal ปุ๊บ เอ้ย แล้ว caudate nucleus ไปไหนอ่ะ อันนี้ใหญ่ๆนี่เป็นทาลามัสแล้วนะ
ธนามัติโอเคครับผม
นี่คือทาลามัส ถ้ามีทาลามัสเป็นหนึ่งใน diencephalon ก็จะมี third ventricle นี่ third ventricle แล้ว lateral ventricle มาอยู่กับฮิปโปแคมปัสแทนละ lateral อยู่นี่ละ
โอ้ย
มันฉีกออกเห็นปะ
เข้าใจเข้าใจ
เออ แล้วอ้าวเฮียแล้ว caudate nucleus ไปไหนวะ ไอเฮียแม่งแอบอยู่ไอศาสตร์อยู่นี่ โอเคปะ
Caudate nucleus เหรอ
ไอ้เหี้ย caudate nucleus แม่งแอบมีการแอบด้วย
เออ เล็กศาสตร์ติดโอเคพอตอนแรกโดนแล้ว
แต่ตรงปลายมันอันเล็ก
เพื่อนถามว่า อ้าว แล้วเราจะกูจะแยก caudate nucleus กับทาลามัสยังไง บอกให้ดูฮิปโปแคมปัสไง ถามอีกมีตกนะพี่เอ
เออโอเค
โอเค
ค่ะ
จบยัง
ตัดส่วนท้ายนั่นตัดส่วนหน้า
จบแล้ว
ถามอะไรแล้วจะตบหัว
หรือถามอันสุดท้ายนะ ห้ามถ่าย ห้ามดู ห้ามดูชีตเถอะเพื่อความ